อัปเดตฝนล่าสุดวันนี้ 31 กรกฎาคม 65 ช่วงเช้าว่ามีฝนอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้าง พร้อมอัปเดตรายอำเภอของภาคอีสานไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับวันนี้วันที่ 31 กรกฎาคม 65 ภาคเหนือจะมีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝนฟ้าคะนองตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านพิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคอีสานจะมีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝนฟ้าคะนองตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิบุรีรัมย์หนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝนตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพมหานครลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝน ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้จะมีเมฆเต็มท้องฟ้าเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝนตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดสงขลาในอ่าวไทยและตามชายฝั่งทะเลทั้งสองค่ะ ส่วนฝั่งตะวันออกนะคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรฝั่งตะวันตกตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร มาเช็คเรดาร์อีสานตอนบนนะคะตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูท่าบ่อสะไคเมืองจังหวัดหนองคายนายูงน้ำสมบ้านผือกุดจับเพนเมืองจังหวัดอุดรธานีบ้านไผ่ขอนแก่นลมสักลมเก่าเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์โพชัยศรีสมเด็จเมืองจังหารเชียงขวัญทวัดบุรีอาจสามารถจตุรพักษ์พิมาน ถัดมามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานนะคะเริ่มที่อีสานตอนบนตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูท่าบ่อสะคายเมืองจังหวัดหนองคายนายูงน้ำสมบ้านผือกุดจับเพนเมืองจังหวัดอุดรธานีบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นลมเก่าเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์โพชัยศรีสมเด็จเมืองจันหารเชียงขวัญทวัดบุรีอาจสามารถจตุรพักษ์พิมานปทุมรัฐสร้างบ่อเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดท่าตูมจังหวัดสุรินทร์พุทธไทยสงฆ์สตึกเมืองบ้านด่านห้วยราชกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เกือบทั้งจังหวัดของจังหวัดเลยและจังหวัดมหาสารคาม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย